เป็นคนไทยบ่
เออ
ไปไปคบกันไปแล้วอ้ายเนาะแบบ
ไปเฮ็ดงานชวนนี่แหละ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบอยู่พุ่น
ชวนนี่แหละ
งานสวน
อืม
อ๋อแล้วไปพบพ้อกันอ่าอยู่ในสวนหม้องเฮ็ดงานนั้นอยู่จังหวัดใดเนาะ
อยู่จังหวัดชลบุรีเฮานั่นบ้านเกิดเออ
ชลบุรี กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนเนาะกะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็เดินทางมาที่บ้านนาพี่น้องเอ๋ยเนาะเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเวลาโดนนานแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะทางบ่าวแสนบ่ได้อ่าเข้ามาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ เพิ่นก็เป็นคนสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นได้อ่าฝากเงินมาให้กับทางบ่แสนเนาะเพิ่นก็ได้เบิ่งได้ชมคลิปของบ่แสนอ่าในเฟซพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นก็เห็นว่าน้องหลาน้อยผู้หนึงเพิ่นอ่าบ่ได้ใส่เสื้อผ้านะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นได้ฝากเงินมาทางบ่แสนซื้ออ่าเสื้อซื้อเสื้อซื้ออ่ารองเท้าพี่น้องเอ๋ยมาให้กับทางอ่าน้องเพิ่นเนาะตอนนี้ก็อ่ามามาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะเดี๋ยวอ่าสิขึ้นไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิเอาเครื่องให้เพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่า เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกชื่อออกนามพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นคนสะหวันนะเขตเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่อ่ากทมเพื่อกรุงเทพนั่นแหละพี่น้องเนาะเออเนาะเอาอ้ายสบายดีเด้อสบายดีอ่าโตเนาะบ่ได้มาแต่โดนเนาะขออนุญาตหน่อยเด้อเออโดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาครอบครัวกันแต่โดนเนาะอืมเฮ็ดจั่งใดเด้เนาะเป็นจั่งใดอยู่ซุมื้อนี้เนาะ พากันเฮ็ดหยังน้อ
บ่เฮ็ดหยังล่ะไปมื้อหน้ามา
อืมเอาเอาเอาไม้ใส่แม่เจ้าอยู่
เฮ็ดแล้วนะ
<laughs> นี่นี่ใส่ข้อเสือแม่เจ้าเด้อ
เฮ็ดได้ไหม
เออลูกชายเนาะผู้นี้เนาะ
เออ
อืมผู้ผู้นั้นก็ยังนอนอยู่บ่เป็นจั่งใดคือตุ่มผ้าเนาะนี่
โอ้ยหนาว
บ่สบาย
เป็นไข้เป็น
อ๋อ
บ่สบายดิอ้าย
บ่สบายบ่
ไปหาหมอวานนี่ก็มันเป็นหลายเติบนะ
อ๋อไปคลินิกบ่
ลงหม้ออยู่นี่นะอ้าย
อ๋ออยู่มีโรงหมออยู่นี่บ่
เออ
เออบ่สบายได้จักมื้อแล้ว
ชามือชี้มือแหละ
สามสี่มื้อแล้ว
เออ
เออพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่สบายเนาะจื้อเออเนาะจื่อว่าจะได้อยู่บ่นี่จำได้บ่
จำบ่ได้ละชื่อ
หือ จำบ่ได้ <laughs> อ้ายจำได้บ่
อันนี้กับผัวเฮายังจำได้ได้
เออนี่จำได้อยู่
อ๋อจำได้อยู่เนาะ
เฮาจำบ่ได้เฮา
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่ได้มาแต่โดนเนาะเอ้ยเนาะ
โอ้แต่ปีกายนี่
เออบ่ได้มาแต่โดนมันจำบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะใช่ผู้น้องอ่าหลานน้อยเพิ่นผู้นั้นเด้ซะ อ่าเพิ่นเที่ยว
เราไปตลาดน้ำเอื้อยเราอยู่
อ๋อเพิ่นไปตลาดน้ำเอื้อย
เออ คันภาคแล้วก็ภาคอยู่นี่นะแม่เราก็อยู่นั่นคันอ้ายเอาไปให้แม่เราอยู่นั่นแหละ
อ๋อผู้นั้นน่ะบ่ได้เป็นลูกเอื้อยเนาะผู้นั้นเนาะ
เฮือนลูกผู้บ้านนั่น เออบ่แม่น
เออเพิ่นเป็นไผก็เป็นหลานบ่หรือว่า
ลูก หลานเรามาเล่นน้ำลูกค่อยนี่
อ๋อโดยโดย อืมเพิ่นอยู่พุ่นบ่เฮือนเพิ่นอยู่พุ่นบ่
เอออยู่นั่นล่ะ
เป็นลูกไผเกาะอันนั้นน่ะ
ลูกผู้บ้าน
อ๋อลูกในบ้านเลย
เออลูกในบ้าน
อ๋อเพราะว่าทางอันเอื้อยเพิ่นเห็นอ่าในคลิปของหมอแซนนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่น อ่าเห็นว่าเพิ่นบ่มื้อนั้นเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อแล้วมื้อนั้นเนาะ
เออเรามาเล่น
เออมาเล่นเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โดยโดย อ่าครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งใดก็เอ่ยครอบครัวเพิ่นผู้นั้นน่ะ
เออพออยู่พอกินนี่แหละไอ้
อืม แต่ทางเอื้อยเฮ็ดหยังจ้ะซุมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซุมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วบ่มีเวียกบ่มีงานบ่ช่างอ้าย
อยู่เนาะ
เอออยู่ละล่านี่แหละ
เอ่อข้าวน้ำจำปาได้จ้ะพากัน กินอยู่จั่งใดจ้ะซุมื้อนี้
ไปห้าชีโลหนึ่งสิบห้าพัน มือหนึ่งนั่นนะ
อ๋อ
มือหนึ่งก็ได้แล้วช่องโลชามโลพาไปหมดนี่แหละ
เอ่อสองสามโลนี่คือเอาหาไปได้เนาะนี่
คนกกไม้เอาไม้แม่เน่า
กี่ซี่บ่
เออพัวขึ้นเฮาไม้แม่นเออ
อ๋อไปหากี่ซี่หากี่ซี่ไปขาย
เออพอได้ชื่อเพชรแป้งนัวชื่อข้าวกิน
โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้
บ่ได้ไปเราเป็นไข่ช่องชามมือเลย
อืมปกตินี่ก็ไปซุมื้อเลยเนาะ
คาดพอได้
เอ่อ
ชุบเพชรแป้งนัวนี่แหละชื่อข้าวกินชื่อข้าวโลกิน
พอได้ซื้อเกลือผงนัวกินเนาะ ซื้อข้าวกิน
อืม
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อันเพิ่นผู้นี้ได้จะเข้าโรงเรียนแล้วบ่หำ
ไปอยู่
เข้าโรงเรียนแล้วบ่เข้าบ่ไรล่ะ
เออ ปหนึ่งนี่แหละ
เข้าปหนึ่ง เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมทางน้องคนนั้นก็บ่ครบเพิ่นซ้ำเนาะ <laughs> มีแต่ว่าสิเอาเครื่อง อ่าฝากไว้นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาก็มีแต่ว่าเอาไปให้เพิ่นเด้อเด้อ
เออ
เพิ่นบ่พ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เป็นลูกในบ้านติ เอ่อหมู่บ้านนี่อ่ามีจักหลังคาก็เอ่ย
จักล่ะ ฮอดบ่ชาวกลัวแหละ
บัวอยู่เนาะ
ชาวชามชิบนี่นะ
โอ
มัน้นั่นแหละ
โดยโดย แต่นี่บ่ได้เพิ่นบ่ได้ปลูกมันบ่
ปุ๊กเขามีให้มี
ก็มันบ่เป็นหัวเขาก็
ชวน
หน้า
อืม
หน้าโคกก่อน
นาโคกมันมันบ่ค่อยเป็นหัวเนาะ
โคกดินแห้
อืมบ่ได้เลี้ยงกบบ่ได้นี่เอ้ย
บ่
เขาบ่ได้อันนั้นให้เลยได้
บ่ได้เลี้ยงเนาะ
เขาให้แค่ปีเดียว
เขาบ่ได้จ่ายให้เลยจ่ายปีกายนี่
อ๋อก็
เป็นโครงการของมัน
อ่าเลี้ยงได้จักชุด
ได้เท่าชุดเดียวนั่นแหละอ้าย
เออ
บ่เห็นเขาเอามายา
บัดนี้เพิ่นบ่ได้มาส่งให้ก็เลยบ่ได้เลี้ยงต่อเนาะ
เออ เออ
เออน้ำนี่คือแนมไปเห็นก๊อกน้ำประปานี่เพิ่นอ่าให้ใช้ได้แล้วบ่นี่น่ะ
เอาให้ใช้ละเทื่อนึงแล้วเขา เก็บ ขึ้นตามอันนั้นตัวเลขมันนั้นบ่มีเงินจ่ายบัดนี้เขาเอาปิดอีก้
โอ
บ่ให้ใช้อีกบัดนี้
แต่ว่าครอบอ่าส่วนหลายก็เขตนี้ก็เป็นชนบทแน่เนาะแบบว่า
เออ
ต่างคนต่างบ่มีเนาะจักสิเอาเงินไสได้ไปใช้จ่ายเนาะ
เฮาก็ เห็นมันขึ้นใน เจ็ดแปด เชนเฮาโอ้บ่มีเงินแล้วเฮาว่าเดือนห้นึ่งก็ได้
โอ โห เดือนหนึ่งเจ็ดแปดแสนพุ่นบ่เอ้ย
อ้าวมันขึ้นตามอันนั้นเคาน์เตอร์มันนั้น
ว่าเอาขออนุญาตกันเด้อเด้อเด้อ
เออ
เออโต
บางเทื่อก็ มีแต่ใช้รถพักรถยานี่แหละ
เฮาขนาดเฮาบ่ได้ล้างรถล้างล้างคือหมู่เลยนี่นะ บ่ได้ใส่แบบ ใส่น้ำรถชวนรถ
ฉีด
อืม
หยังเลย
บ่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยก็ เจ็ดแปด เชน
ปล
บ่มีเงิน
เจ็ดเซนห้าห้าสิบพันเฮาบ่มีเงิน
า
มันขึ้นตามมอเตอร์มันตัวเลขมัน
จ่าย เอาตามตัวเลขเขาก็ยอมเลยเขาก็อายเลย
ปลาโทมันคือขึ้นหลายแท้เนาะ
เออ
บัดนี้มันก็บ่ไหวหรือว่า
เออ
อ่า
บ่มี
แต่ละหลังเพิ่นเข้าให้อันหนึ่งสิบ่เข้าก็ก๊อกหนึ่งเนาะ
เออผู้ละก๊อกผู้ละก๊อก
เออมันก็
เอาอย่างที่หลายเดือนหนึ่งห้าสิบพันหรือว่าแสนก็เพราะว่า
ฮอดสิ้นเดือนมาแล้วมา
เออ
เจ็ดแปดแสนยอมเหรอเขายอมแล้ว
บ่ เดือนหนึ่งสองหรือว่าแสนปลายสองสามแสนมันก็พอฟังอยู่เนาะ
เออเพราะว่าอยู่
เออ
โอ้สองสามแสนนี่ก็
อันนี้ก็
สำหรับ
ขนาดใช้สูงขนาดนั้นก็เขามีล้างรถล้างหยังพอใครแน่
ครอบครัวที่แบบ เราบ่มีนี่ก็หนักอยู่เดะเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
อันนี้บ่ได้ล้างรถล้างหยังเขายอมเขาว่า
ปาโตพี่น้องเอ้ย ก็หนักเติบอยู่เดะซะเนาะอันนี้
เจ็ดแสนเจ็ดแสนห้าสิบพัน
เออ
ปิดเลยเขาว่าเขาบ่มีเงิน ก็เลยเขาปิดหมดหมู่บ้านนี่บ่ได้ใช้
อื ม
ใช่แต่น้ำ ช่างนั่นแหละ
บ่สบายเนาะพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นก็
คือหลังนั้นนะ ล้านปลายพุ่น คือหลังตัวใหญ่ๆ
เออ เป็นล้านเลย ปาโต เดือนละล้านเลย
<laughs> ขนาดล้างรถล้างหยังนะฮะ
ปาโตสู้น้ำบาดาลเราบ่ได้เดะเนาะน้ำบาดาลเราถังหรือว่าเราใช้ไฟหยังนี่ก็
เออ
ก็มีให้อยู่เออ
ธรรมดาเนาะเจาะน้ำได้บ่น้ำบาดาลอยู่บ้านเจ้า
นั่นเขาเฮ็ดให้แล้วนั่น
เออ
อยู่ ช่องชามอั้นชามหลังคาชาม
โดยโดย
ช่างนั่น
เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ใช้แล้วน้ำประปาก็เจาะเอา
ไปชุบเอา
เออ
เจาะน้ำบาดาลเอา
เอ่อตอนนี้เป็นจั่งใดอ้ายไข้แน่บ่เป็นไข้น่ะ พอไข้แน่แล้วบ่
โอ้ย
ยังหนาวอยู่
หนาว
โอ้
มันเป็นเบิ่งนี่นี่นี่
เฮ้อเป็นหยัง
ค่าทางสวนนี่มันก็บวมมันก็เบ่งหมดเลยนี่
ทางทางสวน สวนหยังน้อ
ทางทางสวนมัน
สวนมัน อ๋อปวดแข้ง
เฮ็ดเวียกหลายโพดได้ได้เหรอวะผู้
อื
เป็นแบบนี้เลย
ม ปวดแข้งปวดขา
อยู่ซื่อๆบ่ได้หนาว
อืม
บ่ได้ตุ้มผ้าตุ้มหยัง
อืม โดยโดย
พิงไฟบ่ธรรมดา
แล้วมื้อเช้านี่บ่
เออ
<laughs> อากาศมันหนาวเนาะเป็นบ่ห่มผ้าแพรก็มีอยู่บ่นี่
เออนี่แหละ
เออ
ทางชวนยังทันแล้วครับ
ยังสิไปอีกอยู่บ่
โอ้บ่ไปเลยแหละ
พักผ่อนก่อนเนาะ
พักผ่อนก่อน
อ๋อ
นี่ไป สามมื้อ
ยามนี้หาของอยู่ของกินก็ยากนะยามนี้เนาะมันยามแล้งเนาะ
อ้อ
บ่ค่อยมีไข่มดแดงก็ยังฮอดยามเนาะ
เออ
ยังบ่ฮอดอ้าย
อืม โดย
น้ำก็บ่ได้อาบสามมื้อแล้ว
ลูกเอ่อเอื้อยมีลูกจักคนเกาะ
ชามคน
สามคน
จับคนมีแต่ผู้ชาย
เออ
ผู้นี้แล้วก็ผู้นอนหั้นเนาะ
ผู้นี้แล้วก็ผู้อ้ายนั่นเล่นไปเล่น
อาย
อ๋อ
อยู่พุ่นน่ะ
โดยโดย มีอยู่สามคนพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นจนจำบ่แซ่นบ่ได้เนาะจำได้แต่อ้าย <laughs> บ่ได้มาหลาย หลายเดือนแล้วเนาะอ้ายเนาะหลายเดือนเติบเนาะ บ่ได้มาก็ มามื้อนี้ก็ได้รับหน้าที่
นานมาเทื่อหนึ่งก็จำบ่ได้
แม่น เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นอ่าฝากเงินมาให้ซื้ออั่นเสื้อผ้ามาให้น้องผู้ที่ว่าแก้ อ่าเพิ่นแก้เสื้อมื้อนั้นนะยามหนาวสิได้มาช่วงนั้นเนาะเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้เพิ่นยัง บ่ทันได้มาแต่ตลาดตลาดอยู่ไกลบ่เอ่ยอยู่ทางใด
พุ่นเราไปทางพุ่นเออ
พู้นบ่ อ๋อ
เราไปนำเอื้อยเรา
โดยโดย ทางเอื้อยเองนี่ก็มีแต่ว่าแต่มื้อนี่ก็ อ้อยเพิ่นก็มีบ่อ้อยอยู่พี้
บ่มีแล้วบ่เห็นเห็นมีไผเฮ็ดสวนอ้อย
อืมมีแต่มันส่วนหลายเนาะ
มีเขา เออ มัน
จักสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละมื้อก็ได้เพราะว่ามัน อ่าอยู่ไกลคือว่าเขตบ้านเด้ออยู่ไกลตัวเมืองเลยเนาะ ขึ้นไปเทิงพู้นมันมันชอดไส
เออ
ฮู้ฮู้ฮู้บ่
จักว่าบ่รู้
ฮู้บ่อ้ายแบบขึ้นไปทางตรงๆมัน
ไปพุ่นก็
มันมันไปชอดไสนี่
สอดนั่นพุ่นเลยวิละพุ่นเลยบึงวังพุ่นเลย
เมืองวีระเมืองบัง อ๋อ
เที่ยวพุ่นเลย เที่ยวบ่อคำพุ่นเลย
นี่ได โอ
เล่นขึ้นอยู่พุ่น้ ลงไปทางพุ่นก็ลงไปฮอดชิโน่พุ่นเลยลงมาทางชิโน่นี่ก็ได้
เอาเกี่ยวลงที่นู่นเลยก็ได้บ่
เล่นไปฮอด เออ เล่นไปฮอดเมืองวังพุ่นเลยเกี่ยวมาทางนี้เลยก็ได้ทางชิโน่นี่
อ๋อ
ทางทางโค้งกลับไปกลับมา
ยากบ่
ทางง่ายทางทางลาดยาง
ทางอันกลับเมือทางเก่ากับอันอ่าขึ้นไปตรงเลยนี่อันไหนสิง่ายกว่ากัน
กลับไปเมืองทางเก่าเดี๋ยวเท่าทางเมืองเก่าเลยไปทางพูดมันไกลเด้
มันมันไกลขึ้นอีกเนาะ <laughs> เอ้กลับมาทางเก่ามันก็ใกล้เนาะ
อันนี้ได้พูดมันก็ หลายกิโลเด้
มันต้องหลายกิโลอีก
ผู้ที่เล่นแต่พี่ใช้เวลาพูดนะเว้ย
ผู้ชมเมืองวิลาไกลเติบเนาะ
จ้างรถระดับแสนหนึ่งนะ
โอ้ไกลเติบแล้วฉันเนาะ
กละเขาไป
ไปกลับทางเก่าแล้วฉันเนาะ
กละเขาไปแสนหนึ่ง
<laughs>
จ้างค่ารถ
อ๋อ
สองแถว ถ้ามันทางง่ายแน่ฮอดพุ่นเลย
โดยโดย
มันก็ทะลุมาทางชิโน่นั่นคือเก่า
อืม ทางทางหลาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยฮัม จำบ่าวได้บ่จำได้บ่บ่าว
จ้ะนะ
<laughs> เออ เพิ่นบ่ค่อยดื้อปานใดเนาะพี่น้องเนาะมาซุนั้นเพิ่นอยากดื้อแน่นี่เพิ่นยังยังบ่ทันดื้อได้นี่เนาะ เออ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางบ่แซนสิไปเอาเครื่องอยู่ในรถก่อนเนาะมาให้กับทางเอื้อยเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เออ
อ่าเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีเครื่องอ่ากล่องหนึงพี่น้องเนาะมานำมื้อนี้เนาะเอาเลยคือเป็นจังซี่
นั่งปุปุ ปุปุยวนอยู่ได้
เยอะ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 เลยเยอะเยอะ
ยวนอยู่ได้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะมีเครื่องอ่ากล่องหนึงพร้อมพร้อมมื้อนี้พี่น้องเนาะเป็นเครื่องของแม่สุอะไรเนาะเพิ่นฝากมาให้กับทางบ่แซน ไปให้กับทางเอื้อยวีเนาะทางบ่แซนก็บ่ได้ขึ้นไปเพราะว่ามันไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางอันเมืองพีนพู้นพี่น้องเอ้ย ว้าตัวก็ถือว่าไกลก็ได้เอามาให้กับทางอัน อ่าเอื้อยเพิ่นผู้นี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นอ่าฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องมาให้พอดีพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาติดรถมาให้กับครอบครัวนี้เนาะ อ่า
ตีเลียวตัวอีเลียวตัวอี
เอ้าสบายดี
เด้ลูก
เออเลยโอ้ย มาแต่ไสเด้นี่เนาะ
มาแต่หามาแต่เฮือนหาเล่นลูกหลานนี่
อ๋อ โดยโดยอ๋อผู้นี้ว่าลูกชายกกอ่ะ แม่นบ่
เออนี่แหละ
อ๋อโดยโดย
แม่แหละ
<laughs>
อันนี้ก็แม่ของอีนางนั่นแหละแม่ของอีนางบ่มีเชื่อนั่นแหละ
อ๋อแม่ของน้องผู้นั้นบ่
เออ
ไปพอดีเลยแล้วสันเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ย
รอเลยลูกเอ้ยนั่น
นี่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 
เออเนาะ
ไปน้ำเอื้อยไปตลาดไปซื้อขนมให้ไปน้ำเอื้อย
อ๋อเพิ่นไป เพิ่นไปซื้อขนมบ่
ฉันเพิ่นซื้อขนมมาเลยให้ให้เอื้อย
เออ เอาเอ้ยไม่ไม่น่ะเนาะเอามาถามอ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะผู้นี้เป็นแม่ของน้องเพิ่นที่ว่าเพิ่นมาดิ้นนำมื้อนั้นน่ะก็แก้เสื้อน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เมื่อนั้นกับแม่ก็มาเล่นนำ
อ่าขออนุญาตเด้อนี่ไมค์ก่อนเนาะ
เออใจ
เออ
อืม
เพิ่นไปตลาดเนาะเพิ่นไปซื้อหยังเด้อันนี้เนาะ
อืม ไปซื้อขนมให้จะกินขนม
อ๋ออยากกินขนม
<laughs>
เออไม่รู้กี่คนน่ะ
แม่ฮะนะ
โดย
สิบเอ็ดคนลูกเอ้ย
สิบเอ็ดคน
อืม
ป้า
ยังหกเดี๋ยวนี้แม่หัน
อืม
<laughs> สิบเอ็ดใช่ผู้น้อยนี่แหละ
ลูกเก้าแต่ละคนได้จ้ะไปทางใดเบิดแหละ
ไปทางใดเอาพวกมาแล้ว
เอาลูกเอาผัวเบิดแหละมีครอบมีครัวเบิดแหละ
อืม มีมาแล้ว
อ่าเพิ่น
ยังทำแม่นี่ก็ ยังทำผู้น้อยสองคนสามคนอยู่ในเฮือนหัน
โอ้โดยโดย เนาะกะมื้อนี้เนาะอ่ามื้อนี้น่ะมีทางอัน อ่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นได้เห็นได้เบิ่งได้ชมคลิปของบ่แสนแต่กันก่อนพุ่นแหละเนาะ เพิ่นก็เป็นอ่าคนแขวงสะหวันนะเขตคือกันนะแต่ว่าเพิ่นไป
แม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย อ่าอยู่กทมพุ่นแหละเนาะบัดนี้ อ่าเพิ่นเห็นว่าน้องๆน่ะบ่มีเสื้อใส่มื้อนั้นเนาะก็เลยเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้ออ่าซื้อเสื้อเนาะมาให้น้องเพิ่นสองชุดแล้วก็เกิบอยู่อ่าคู่หนึงแล้วอยู่นี่ได้อแม่เด้อ
เออ เออเออขอบใจลูกเด้อสาธุ
อ่า โดยอ่าชื่อว่าจังใดก็แม่นี่
ชื่อแม่หันชื่อเลียน
ชื่อเรียนบ่
อืมชื่อน้องอันลูกมื้อนั้นหันชื่อนิด
อ๋อ ชื่อนิดบ่เพิ่นชื่อนิดเนาะ
อืม อืมผู้ก็บ่มีชื่อมื้อนั้นหัน
อ๋อโดยโดยเนาะเอ้าแล้วก็มี
ชื่อนิด
อ่ามะม่วงมาม่าแล้วก็ต้มขนมได้ไหมเด้อ
เออ เออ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 ขอบใจลูกเด้อสบายดีขอบใจ
อ่าซื้อมาให้น้องเพิ่นมื้อนี้เนาะ โดย ฝากบอกเพิ่นเด้อเนาะว่าบ่าวบ่าวแสนซื้อเครื่องมาให้เจ้าได้สิดอกเนาะ
เออ เออ เออจะเว้าอยู่ดอกให้เพิ่นมาก่อน
อ่าเพราะว่า โดยบ่ครบเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออบ่ครบเพิ่นมื้อนี้
แล้วก็ อ่าแบ่งกันเนาะขนมเนาะให้ให้ทางน้องเพิ่นผู้นี้พร้อมเนาะ
เออ อืมอืม
โดยเอาล่ะครับอ่ะให้กันกินเนาะให้ได้เอาให้ได้เอา
<laughs>
ทุยายก่อนเด้อทุยายเป็นบ่ <laughs> เออเออ
ขอบใจละขอบใจละขอบใจนะ
อ่าเนาะ เออได้การมีเครื่องอยู่ในนี่เนาะเครื่องนี้ให้ทางเงินเอื้อยอ่า
เออ เออ เออ
แกะแบ่งกันเด้อเครื่องเด้อมันมีเครื่องแก๊สหนึ่งอยู่นี่เนาะ
อืม เออ
อ่าเนาะให้เอาไปอยู่
เออไปอยู่
เครื่องของแม่สุเพิ่นเนาะ อ่า เอาสิให้กับทางเงิน อ่า แม่เพิ่นเนาะ อันขอบคุญขอบคุณ อันได้กับโอไซพรเพิ่นได้ไหมเด้อสำหรับซื้ออ่าเครื่องมาให้มื้อนี้เนาะ
เออขอบใจลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งลูกก็ได้
โดย
ลูกก็ให้ อยู่มันคันยืนละบ่ไปชมเครื่องชมของให้ลูกให้หลานอยู่พี่ก็ได้
โดย
เบิ่งแยงพ่อแม่อยู่พี่ก็ได้ หาเงินหาคำก็ให้ได้ลูกเอ้ยให้ร่ำให้รวยตอนนี้ตอนหน้า
โดยสาธุเนาะ
สาธุ
อ่าโตเพิ่นว่ามีลูกสิบเอ็ดคนบ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เออลูกสิบเอ็ดคนลูกแม่หั่น
อ่าอยู่บ้านเบิดบ่เด้อเพิ่นไปหาเงินหาคำนำ
อัน ไปแล้วผู้อายหั่นแน่ถ้าผู้อายหั่นแหละเดี๋ยวนี้หั่น
อื
เบิ่งแม่หั่นผักเงินผักคำชื่อของกินหั่นนะของอยู่หั่นนะ
ม อ๋อ โดยโดย
แม่ก็สิได้ไปสั่งเด้แต่กี้ลูกเอ้ย
ครอบครัว
จนว่าทุกข์แม่นง่าย
ของแม่เป็นจั่งใดซุมื้อนี้ไร่นาตะกร้านี่เป็นจั่งใด
เออเดี๋ยวนี้แต่พอ แม่นี่ก็ ข้าวกินก็พอแต่ ซำนั้นหั่นแหละบ่ได้กุมกินหั่นแหละลูกหลายเอ้ย
อืม
กินยันลูกหั่นแหละ
โดย ไอ้ทางพ่อแม่เด้จ้ะเป็นจั่งใด
พ่อแม่บ่มีพ่อแม่เฮา
เอ้าเพิ่น
พ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว
เพิ่นเสียแล้วอ๋อ
ถ้าผู้เดียวแม่นี่แหละเอื้อยน้องก็บ่มี
อ๋อ
ทางผัวก็เอื้อยน้องก็บ่มีถ้าผู้เดียวผัว
นี่เนาะอ้อคือเบิ่งอยู่เนาะพอดีเพิ่นจะบ่นี่
พอดีอยู่ดอกนี่
อืมเนาะงามเลยนุ่มๆเลยยามหนาวเนาะ
เพิ่นเออ เออพรพรแล้วเห็นเชื่อนี่แพ้มาแม่ว่าเอออายมื้อนั้นเลยว่าพรเพิ่นแล้วนี่
เออ เอา <laughs> เป็นคือสิมากี่ดอกเนาะ
<laughs> บ่เห็นเพิ่นเห็นเออเห็นมาเว้าแล้ว
<coughs> อืมสองชุดเนาะซื้อใหม่กับเกิบเนาะ
เออช่างชุดเออขอบใจเด้อลูกเด้อ
อ่าให้เพิ่น อืม ผู้นี้ก็นอนเนาะโอ
อืมผู้นี้ก็น้อน
ยจักปีแล้วผู้นี้น่ะ
นี่ห้าบ่ฮอดปีนะหาก็ได้เดือนห้าวางหันนี่
อ๋อผู้นั้นเพิ่นเท่าไหร่ก็
ผู้นั้นหันเออสี่ปีเลยแหละผู้นั้นอืมจำนั้นแหละ
สี่ปีเนาะ อืม
นี่ก็แม่คุมนะคุมก็ยังได้เฮ็ดในใด
โดย คุมก็บ่อยู่
คุมก็บ่อยู่แม่ไปคุมอยู่ห้องหมอนี่แหละยังได้
อ๋อโต แสดงว่าแรงเติบเนาะ
คันแม่จะเฮ็ดว่าพังเข้มไปสั่งว่าแม่บ่มีเงิน
<laughs> อ๋อ
<laughs> เออ
ถ้าว่าฟังคลิปนี้รู้เนาะ
เออหมู่ว่าพังเข้มว่าแม่บ่มีเงินพังมันนี่
เท่าไหร่
จักแลบ่ฮู้จักชื่อของกินของอยู่เด้ชื่อเชื่อผ้าเชื่อตอกไปสั่งหมด
อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังจ้ะจุมื้อนี้
จักเฮ็ดไปสั่งบ่ได้เฮ็ดไปสั่งแล้วมีนั่งอยู่นี่นี่แหละไปเล่นบ่มีนี่เฮ็ดเลยหยะลูน้อยนี่มีอยู่ขุดมันไปสั่งหมู่จ้างหันไปบ่ได้
อ๋อ
ยาก บ่มีผู้เอาอันนี้เด้
อันเอื้อยเพิ่นก็เอายังเอาน้องบ่ได้
อือเอื้อยก็ยังเอาน้องบ่ได้
อื
บ่แพ้แฮงน้องเอาเลยก็ได้ยาเลย
ม อืม
นี่เห็นหมู่ไปตลาดแล้วให้อยากไปตลาดแล้วขอเงินนะแม่แม่ให้ช่องพันก็แล่นไปนะโมแล้วแหละ
ซื้อขนมเนาะ
<laughs> ชื่อขนม
เออ
อยากไปตลาด
โดยโดยเอาสาพี่น้องเนาะก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะก็แต่โน้นน่ะพี่น้องเนาะคลิปที่ว่าบ่ใส่ลงตอนนั้นก็ได้เนาะอ่าก็เพิ่นก็ได้เห็นได้ชมคลิปนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาเนาะซื้อเสื้อผ้าให้น้องเพิ่น
อืม เออ
ก็เป็นเวลาโดนนานนะพี่น้องเนาะที่บ่ได้ขึ้นมาเข้ามาทางหมู่บ้านเพิ่นก็โดนเติบแล้วเนาะที่บ่ได้ขึ้นมา
แม่นแหละโดนเติบเลยแหละจนบ่จื้อหันลูกเขาพุ่นแหละ
<laughs> เออ
แม่บ่จื้อลูกพุ่นแหละ
บรรยากาศลมเนาะช่วงนี้ก็ลมหนาว
แม่นแหละลมหนาว
เออ
เย็น กลางคืนแล้วก็เย็นนะ
เพิ่นกินนมแรงไงเนี่ย
<coughs> กินนมแม่นี่แหละนี่
นมแม่บ่ เออกินนมแม่
อืมเป็นไข่นี่เป็นกินนมแม่นี่แหละ
เป็นไข้ มันเป็นไอเนาะไปทางไหนกันเนาะ
บ่เป็นไอเป็นไข้มันฮ้อนนี่
อื มโดยโดยอ้าวโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิถามไทยทางนี้ก่อน
เออ
<laughs> อ่าอ่าขอบคุณขอบใจหลายได้ไหมเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะสวัสดีปีใหม่เด้อ
เออเออ เออจ้าทุลูกเอ้ยลูกก็ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ได้เงินได้คำ
โดย โดยโดย
จ้าทุ
โดยโอเคพี่น้องพูดทางนี้เนาะได้หามันแก้กินบ่เอ้าตื่นนอนและบาดนี้ <laughs> ตื่นแล้วบาดนี้เนาะอ่าแก้เป็นบ่ให้พ่อแก้ให้ติพ่อแก้ให้เด้ออืมเบิ่งอยู่น่ะแก้เบิ่งอยู่เครื่องนี่มีหยังนำแน่นี่โอ้เครื่องนั่นน่ะแก้เบิ่งเครื่องกันน่ะเครื่องเสื้อผ้าเลือกเบิ่งเด้อเนาะแล้วก็แบ่งปันกันทางนี้พี่น้องเอ้ยโอ้อ๋อโตมีมีกระโปรงกระเป๋าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
แกะปั้นอะไรเมนิดนึง
เออโอ้
อะไรเท่านึง
เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ให้ทั้งเอื้อยอ่า แบ่งกันเนาะเอื้อยเนาะครับให้ไอ้น้องน้ำผู้มีหยังน้ำแน่อันนี้ ผู้มีเกิบอ๋อมีรองเท้าก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะเสื้อผ้า แหมมีถุงมีไทยน้ำผู้มีแม็กมาอีกปิดจมูกที่พุ่นลาย <laughs> ลายเต็มเลยพี่น้องเนาะเสื้อผ้าหน้าแพรกระโปรงกระเป๋าเนาะ เรียกพากันเรียกเบิ่งเด้อแล้วก็แบ่งกันพากันแม่น้องเพิ่นพร้อมเด้อ เออ <laughs> เอาเนาะให้ทางนี้ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะอ่าเครื่องนี่เป็นเครื่องของแม่สุอยู่ฝั่งไทยเด้อ อ่าให้ขอบคุญขอบคุณแล้วก็อวยชัยให้พรเพิ่นหน่อยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยหาเนาะอวยชัยให้พรเพิ่นเด้อบัดนี้เนาะ
เออ
โดย
ขอขอบใจเด้อ ลุงป้าน้าอาก็ได้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ร่ำรวย
โดย โดย
ได้เอาเครื่องมาพากลูกหลานทางพี่ ขอให้
โดย
อยู่ดีมีดีนั่นแหละ
โดยเนาะ
สาธุเออเออ
โดยโอเคบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าทางอ่าเอื้อยนี่ตามที่ว่าได้ยินมานี่ว่าเป็นคนไทยบ่
เออ
ไปไปคบกันไปได้อ้ายเนาะแบบ
ไปเฮ็ดงานชวนนี่แหละ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบอยู่พุ่นแหละ
งานสวน
เออ
อ๋อแล้วไปพบพ้อกันอ่าอยู่ในสวนหม้องเฮ็ดงานนั้น
เออ
เอ่ออยู่ไสเนาะอัน
ญาติของเรา
เข้ากัน หากัน
อยู่จังอยู่จังหวัดใดเนาะ
อยู่ จังหวัดชลบุรีเฮานั่นบ้านเกิดเออ
ชลบุรี เอ่อ แล้วพ่อแม่ทางเอื้อยได้จะเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ
พ่อนั่นตายแล้วเหลือแม่กับน้องติดต่อบ่ได้เดี๋ยวนี้
ซุมื้อนี้ติดต่อบ่ได้เลย
บ่ได้ติดต่อเลยหลายปีแล้ว
ญาติพี่น้องบ่ได้รู้ข่าวรู้คราวบ่
บ่
เออ หรือว่าสิมีทางอันอ่า เอฟ ซี เนาะพี่น้องทางญาติพี่น้องเอื้อยเพิ่นยังจำได้บ่เนาะชื่อชื่อนางเนาะ
เออชื่อนาง
มามาอยู่บ้านนี่ตั้งแต่จักปีเนาะ
โอ้ยได้หลายปีแล้วลูกจะหลายคนละ
โอ
อ่น้พ่อแกอ่อน
แต่ก่อนทางอ้ายเพิ่นเพิ่นเคยเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วคบกันบัดนี้เนาะก็เลยมาฮักกันเนาะ
เออ
เอ่อ
กลัวเลยป่า
เจ็ดปีบ่มาอยู่บ้านนี่
ลูกจะชามชีคนละ
อืมแบ่งกันกินครับแบ่งกันกิน
แกะแล้วล่ะ
โอ้โดยโดยเนาะก็บ่ได้ติดต่อข่าวๆเมื่อเลยบัดนี้เนาะ
บ่
อืมพี่น้องเอ้ย
ช่วงหนึ่งกลับไปกลับมาอยู่นะ
ช่วงหนึ่งอะบ่
ตอนพ่อเฒ่าเสียนี่บ่ได้ไปเลย
แต่ก่อนนี่ยังกลับไปกลับมาอยู่
ตอนพ่อเฒ่ายังอยู่ ข้อยก็ไปหาเขาอยู่ ไปหาทางพ่อเฒ่าอยู่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อะคือขาดการติดต่อแล้วเนาะ
เออ
พ่อเฒ่าเสียแล้วแล้ว
ถ้าว่าเนาะพี่น้องเอ้ยทาง อ่าได้รู้จักก็ติดต่อมาหาเพิ่นก็ได้เนาะถามข่าวถามคราวกันก็ได้เนาะ อ่าก็ถือว่าอ่าเป็น สายเลือดไทยเลยแม่นบ่ อืม
อันนี้ก็ได้อยู่ไทยหมดละช่องคน
ลูกนี่ได้
เออ
เออโดยโดย อ้าวไปแย่งกันกินขนมเนาะ <laughs> ไปกันกินแต่หำเนาะ
แกะเลยจ้า
<laughs> เอาโอเควันนี้เด้อแล้วจากไหนกับทางโมเสนก็สิได้ขอตัวกลับแล้ววันนี้เนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสุขภาพเข้มแข็งเนาะปีใหม่นี้กันเนาะ
ย่าล่ะ เออ
โดยอาอยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อเนาะโชคดีเนาะ
รอดไหม
โดย อ้าวบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะไล่เครื่องเอ่อไล่เครื่องวัตถุคูทุกคนได้บัดนี้เนาะอ่าสิได้กลับไปได้ไหมเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสบายดีเนาะเออโดยโดยเนาะมื้อหน้ามื้อไหนก็สิมาเยี่ยมยามไทยใหม่เนาะ อ่าโทษพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ลมห้วยๆเนาะ โอเคเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนเองก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะอ่าขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่แสนเนาะแต่ต้นจนจบเลยก็ บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง อ่าตลอดปีและตลอดไปเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะที่ว่าได้อ่าฝากเงินมากับทางบ่แสนเนาะอ่าซื้อเครื่องไม้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าบ่แม่นลูกของเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นลูกอีกอ่าแม่ผู้นั้นที่ว่าเพิ่นมานั่งดินนำมันแหละพี่น้องเอ้ยเอาลูกเพิ่นก็มีอยู่สามคนนั่นแหละก็อ่าถือเอาโอกาสนี้เนาะเอาเครื่องที่ว่าทางแม่สุเพิ่นเนาะที่ว่าฝากมาให้ว่าทางบ่แสนได้มื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็ อ่าบ่ได้ขึ้นไปทางเมืองพีนเนาะพี่น้องเอ้ยมันก็ไกลนะ อ่าเราก็เลยเอามาให้ทางครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย เนาะก็สำหรับมื้อนี้อยากให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็ทางบ่แสน อาจจะได้ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะขอให้ทุกท่าน มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็สำหรับวันนี้ก็สิได้กล่าวคำว่า สบายดีเนาะ